สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก อุบัติขึ้นในวันมหามงคล เมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลและพุทธศาสนิกชนทั่วโลก พร้อมใจมาประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมเริ่มขึ้นเวลา 9:30 น.เมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้นำผู้มีบุญร่วมปฏิบัติธรรม โดยกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในวันนี้ ด้วยการนึกน้อมเอาปัจจัยไทยธรรมที่หามาด้วยความยากลำบาก ตรึกเป็นบุญละเอียดไว้ที่ศูนย์กลางกาย น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ภายหลังพิธีปฏิบัติธรรม เป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยเหลือครู4จังหวัดภาคใต้ โดยพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ผู้ดำริโครงการได้เมตตามอบกองทุนให้แก่คุณครูผู้เป็นตัวแทน เมื่อช่วงเวลามหาปีติในการสั่งสมมหาทานบารมีเวียนมาถึง ผู้มีบุญได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมด้วยความปลื้มปีติล้นใจ ด้วยรู้ดีว่าทรัพย์ที่ตนหามาได้แม้ยากยิ่ง แต่บุญกุศลที่ได้สั่งสมในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นได้ยากกว่า จากนั้นผู้มีบุญได้ร่วมตั้งจิตให้เป็นกุศล ด้วยใจที่ชุ่มอยู่ในความปลื้มปีติ ในพิธีกล่าวคำถวายทองคำเพื่อหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสร้างมหาทานบารมี ด้วยทองคำอันบริสุทธิ์ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อิมานิมายัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ยามบ่ายพุทธบริษัทสี่ได้พร้อมเพรียงกันปฏิบัติธรรมก่อนร่วมสั่งสมมหากุศลในพิธีถวายมหาสังฆทาน 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ และพุทธบุตร 286 วัด 4 จังหวัดภาคใต้ ด้วยใจที่นิ่งนุ่มเบาสบายและชุ่มอยู่ในบุญกุศลที่นึกน้อมเป็นผังสำเร็จให้ชีวิต ในครั้งนี้นับเป็นวาระมงคลที่เวียนมาบรรจบอีกวาระ เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธี เริ่มพิธีด้วยความเป็นสิริมงคล เมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาถึงเหตุอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นในวันนี้ วันที่พุทธบริษัทสี่ได้ร่วมแสดงความกตัญญูบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร พร้อมชี้แนะให้พุทธศาสนิกชนตั้งอยู่ในเบญจศีลเบญจธรรม เพื่อขยายความดีนี้ไปสู่ชาวโลก สร้างโลกยุคนี้ให้เป็นโลกแก้วแห่งความสงบร่มเย็น
วันนี้ วันที่ 22 เมษายน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เป็นวันคุ้มครองโลก ซึ่งองค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศ วันนี้มา เมื่อหลายปีแล้ว ให้วันที่ 22 เมษายนนี้ เป็นวันคุ้มครองโลก ถ้าจะพูดถึงทางศาสนา ที่จะ คุ้มครองโลก พูดถึงศาสนาคุ้มครองโลกก็หมายความว่า ให้เราท่านทั้งหลาย คุ้มครองตัวเราเอง ตัวของเราแต่ละบุคคลนั้น ก็ชื่อว่าเป็นโลกอันหนึ่ง เป็นโลกอันหนึ่ง เรามาคุ้มครองตัวเราได้ ความสงบ ความสุข ความร่มเย็น ก็ย่อมจะเกิดมีขึ้น ทุกมุมโลก การจะคุ้มครองตัวของเรานั้น <coughs> ท่านทั้งหลาย ไม่ต้องมาก เอาเพียงเบญจศีลเบญจธรรมนี่ ก็นับว่า จะพอคุ้มครองตัวได้ คุ้มครองโลกได้ ถ้าหากว่าประชาชนชาวโลก มีเบญจศีลเบญจธรรมด้วยกันทุกคน ความสงบ ความสุข ความร่มรื่นร่มเย็น เกิดมีขึ้นแน่นอน และหรือ ท่านทั้งหลาย จะปฏิบัติ ตัว ให้ยอดยิ่งขึ้นไปกว่าที่ว่านี้ จะเรียกตัวให้ยอดยิ่งไปกว่าที่ว่านี้ ก็คือให้ รักษาใจ รักษาใจ ทำใจให้สงบ ให้ระงับ ให้หยุด ให้นิ่ง ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว และอันนั้นแหละ จะเป็นเหตุก่อให้เกิดความสงบ ความสุข ความร่มเย็น แก่ชาวโลก ได้แน่นอน
นับเป็นความเมตตาอย่างเหลือล้นที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล ได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายมหาสังฆทาน เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการถวายปัจจัยไทยธรรม 20,000 กว่าวัด และพุทธบุตร 286 วัด 4 จังหวัดภาคใต้ในคราวเดียวกัน
บัดนี้ ถึงเวลาอันเป็นพรหมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวา ผู้สิงสถิตณเดินดินโขดหินแลพื้นดิน รุกขเทวาณพฤกษาใด อากาศเทวัน อันสถิตณพิมานในนภาอากาศ ขออัญเชิญปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ พลันมาประชุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญ ในมหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้น้อมถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระคุณเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในการบัดนี้
ภาพที่พุทธบริษัทสี่มาประชุมพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ สร้างมหาปีติที่งดงามน่าเลื่อมใส มหาสังฆทานที่พร้อมใจถวาย ได้สร้างปีติสุขล้นใจให้บังเกิด ช่วงเวลาในวันคุ้มครองโลกสร้างอานิสงส์อันมหาศาล และยังก่อให้เกิดภาพลักษณ์อันสูงค่าต่อพระพุทธศาสนา แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน เพราะหากพุทธบริษัทสี่มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเช่นนี้ พระพุทธศาสนาย่อมเจริญรุ่งเรืองและคุ้มครองโลกให้สงบสุขได้อย่างสถาพร
หากงานบุญพิธีในวันนี้ มีข้อบกพร่องผิดพลาดประการใด ข้าผมกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตา อีกทั้งคำแนะนำจากพระเดชพระคุณ เพื่อการปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป ขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณพระเดชพระคุณทุกรูป มาณโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับ
กระผมรู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางเหล่าพระมหาเถรานุเถระ ตลอดจนสาธุชนผู้รักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา และกำลังจะร่วมกันฟื้นฟู และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
โยมรู้สึกปลื้มปิติใจ
โยมรู้สึกปลื้มปิติใจ
ใครจะทำบุญใหญ่อย่างนี้อีก
ใกล้จะทำบุญใหญ่อย่างนี้อีก
จึงขอกราบอาราธนา
จึงขอกราบอาราธนา
นิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญ
นิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
มาเป็นเนื้อนาบุญอีกครั้ง
มาเป็นเนื้อนาบุญอีกครั้ง
ในวันคุ้มครองโลกปีหน้า
ในวันคุ้มครองโลกปีหน้า
อนุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติ ภ วันตุเต
สาธุ
กว่าจะมีวันนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย การได้เกิดมาประสบพบเจอและรับรู้ถึงบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ถือเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของศิษยานุศิษย์และมวลมนุษย์ เพราะการบังเกิดของพระผู้ปราบมารนั้นยากยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น ในวันอันเป็นมิ่งมงคล ลูกศิษย์หลานศิษย์จากทั่วโลกจึงพร้อมใจแสดงความกตัญญูบูชาธรรม ในพิธีหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคำ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นในยามเย็น เมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิ กลั่นใจให้เบาสบาย ด้วยจิตที่เลื่อมใสบูชาในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
วันนี้เรากำลังจะมาหล่อพระผู้ปราบมาร ซึ่งเป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ บุคคลที่ควรแก่การบูชา บุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง บุคคลที่พยายามมารกันนักกันหนาทีเดียว และกลัวเป็นที่สุด บุญนี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกๆทุกคน ที่ได้ให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาร่วมสร้างบุญใหญ่กันในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่ เราจะได้พร้อมใจกัน ประกอบพิธี เททองหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยทองคำ เราทุกคนจะต้องรักษากายวาจาใจของให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ที่สุด อย่าให้อะไรอะไรมาเป็นอุปสรรค ของการทำใจให้หยุดให้นิ่ง หรือทำให้บุญของเราเนี่ยหกหกหล่นหล่นเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะบุญที่จะได้จากในวันนี้เนี่ย จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี จะปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีกว่าชาตินี้มากมายนัก อีกทั้งกำลังบุญในวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าลูกทุกคน ทุ่มเทชีวิตจิตใจเป็นเดิมพัน ในการเอาบุญใหญ่ในคราวนี้เนี่ย และก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตต่อไปจนกระทั่งหมดอายุขัย เราจะได้ไปพักกลางทางกันที่สวรรค์ชั้นดุสิต ที่เราได้คุ้นเคยกับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นหมู่คณะที่จะปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษถึงต้นเหตุแห่ง ทุกข์ทั้งปวง พระเดชคุณหลวงปู่ท่านกำลังคมบุญให้เราอยู่ กำลัง นำกายของเราเนี่ยควบ เข้าไปสู่ภายใน กลางองค์พระของท่าน ท่านกำลังควบแน่นเข้าไปเรื่อยๆ กำลังซ้อนองค์พระ เข้ามาในกลางกายของพวกเราเนี่ย ทุกๆคน ซ้อนลงมาอย่างหนาแน่น ไม่มีช่องว่างเลย เพราะฉะนั้นลูกทุกคนจะต้องไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้เนี่ย โดยการหยุดใจ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ด้วยใจใสๆ ใจเย็นๆนะลูกนะ
เมื่อถึงเวลาสว่าง พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้น้อมนำมหาสุวรรณนิธิทองคำบริสุทธิ์ ส่งมอบให้พระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ เพื่อส่งต่อให้แก่พุทธบุตรไปยังแท่นหล่อประติมากรรมดอกบัว ท่ามกลางทุกดวงใจของพุทธบริษัทสี่ที่ส่งใจมายังพานมหาสุวรรณนิธิ พร้อมตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย
ทุกจักรวาลทั้งนิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องการปราบมาร เป็นเรื่องง่ายได้ ที่ท่านจะไปนิพพาน แต่ท่าน ขออยู่ปราบมาร ไปจนถึง ที่สุดแห่งธรรม
ท่านสอนให้เรา เข้าถึงธรรมกาย พระคุณมากมายของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ตลอดชีวิตทั้งคืนวันท่านตรากตรำ รำศึก พิชิตมาร อบรมพร่ำสอนแก้ทุกโรคภัย ท่านละสังขารกลับคืนไปดุสิตบุรี มาถึงวันนี้อยากให้ท่านหวนคืนมาใหม่ ด้วยรูปทองคำงดงามสดใสอำไพ เหมือนมีชีวิตใหม่ให้ลูกหลานกราบไหว้บูชา
เมื่อนึกถึงช่วงเวลาในพิธีหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคำครั้งใด ยิ่งย้ำให้รำลึกถึงความงดงามตระการของแท่นหล่อประติมากรรมดอกบัวในท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ที่มาพร้อมเพรียงในลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ ภาพที่ปรากฏตรึงสายตาและตราตรึงใจผู้พบเห็น ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาที่ส่งเนื่องให้เกิดความปลื้มปีติล้นใจ ในทุกช่วงเวลาตลอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าศิษยานุศิษย์ ต่างนึกน้อมถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยจิตที่เลื่อมใส นึกน้อมถึงเมตตาธรรมของท่านที่ค้นคว้าจนค้นพบการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายตามแบบอย่างแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เมตตานำเอาเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพระรัตนตรัยมาแสดงแก่ชาวโลกให้แจ่มแจ้ง จนกระทั่งมีผู้ปฏิบัติได้เข้าถึงพระธรรมกายกันมากมาย
ในวันเดียวกันวันที่ท่านเกิดมาโลกนี้ ลูกหลานเปรมปรีจึงได้พร้อมใจกันมา รวบรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวาหวนกลับมาด้วยรูปทองคำ เพื่อรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวา หวนกลับมาด้วยรูปทองคำ
เหตุอัศจรรย์แห่งการสั่งสมมหากุศล ได้ปรากฏขึ้นจริงในช่วงชีวิตของผู้มีบุญ ผู้ได้รับโอกาสอันสูงค่า ผู้เป็นสักขีพยานแห่งการประกาศบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยธรรมกาย การได้มาหล่อพระผู้ปราบมารด้วยทองคำ จึงถือเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่สุดประมาณ เพราะท่านเป็นบุคคลอันเลิศ อันประเสริฐ บุคคลที่ควรบูชา บุคคลที่หาได้ยากยิ่ง ครั้งนี้จึงนับเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ ที่บุคคลประวัติศาสตร์แห่งธาตุธรรม ได้มาพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงความกตัญญูบูชาธรรม แด่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย